สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DIY by ครูต่ายค่ะ วันนี้ครูต่ายชวนเพื่อนๆมาถักเสื้อลายง่ายๆกันนะคะ ครูต่ายก็ จะใช้เป็นเส้นด้ายแบบนี้ค่ะ ใช้2เส้นควบนะคะ เพื่อนๆจะใช้แบบไหนก็ได้นะคะ จะเป็นเส้น 20 หรือว่าจะเป็นขนาด4พลายก็ได้นะคะ แต่ว่าครูต่ายมีแบบนี้ก็เลยจะลองใช้ดูอะค่ะ แล้วก็ส่วนเข็มถักก็ใช้ให้เหมาะกับเส้นด้ายของเรานะคะ ของครูต่ายก็จะใช้เบอร์ 6/0 ค่ะ เนี่ยค่ะ แพทเทิร์นที่ครูต่ายเขียนขึ้นมา มันง่ายมากเลยนะคะ มัน ทำแค่ 1 2 3 3 แถวนะคะ 1 2 3 หลังจากนั้นก็จะเป็นลายซ้ำแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้แถว 1 แถว 2 แถว 3 อันนี้เราก็ดูคร่าวๆไปเดี๋ยวครูต่ายจะแปะไว้ให้ด้วยนะคะ เราจะเริ่มกันด้วยการถักห่วงค่ะ คือจริงๆเริ่มด้วยโซ่ก็ได้ แต่ว่าโซ่เนี่ยมัน จะบางๆ มันจะไม่ค่อยแข็งแรง แล้วมันก็นับยากด้วย ครูต่ายก็จะเริ่มต้นด้วยห่วงนะคะ อันนี้เราก็สลิปน็อต แล้วเราก็เริ่มต้นด้วยโซ่ 3 1 2 3 แล้วก็ double crochet ไปตรงที่โซ่แรก อันนี้ค่ะคือการเริ่มต้นแบบห่วง ที่ครูต่ายหมายถึง เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราถักเนี่ยเราก็ จะถักลงไปในช่องว่างตรงกลางนี้ค่ะ ซึ่งมันก็จะเหมือนห่วง เนี่ยค่ะ เราก็จะขึ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ โซ่ 3 แล้วก็ double crochet จิ้มลงไปตรง นี้ ตรงโคนตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าได้2ห่วงแล้วนะคะ 1 2 3 ก็จิ้มลงไป อันนี้เราจะถัก ตามความกว้างนะคะ เราจะถักแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็คือถักเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมสองแผ่น แล้วก็เอามาประกบกัน แล้วก็เดี๋ยวเย็บข้าง แล้วก็เย็บบ่า เย็บข้างลำตัว แล้วก็ เว้นตรงช่วงแขนเอาไว้ แล้วก็เย็บบ่า เนี่ยนะคะ อีกตัวหนึ่ง ที่ครูต่ายจะทำให้ดู เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เราไปถัก ให้ได้ความยาวของขนาด ความกว้างของอกเสื้อที่เราต้องการ แล้วก็ต้องเผื่อหลวมด้วยนะคะ น่าจะต้องใส่แบบหลวมๆดีกว่า เผื่อเอาไว้จากอกจริงสักประมาณ 3-4 นิ้วอะค่ะ แต่ว่าจำนวนห่วงจะต้องเป็นเลขคู่นะคะ อย่างสมมุติว่าครูต่ายอกจริง 35 เนี่ยครูต่ายก็จะเผื่อเป็น 38 39 หรือบางทีก็ 40 เลยอะค่ะ มันก็จะใส่แบบสบายๆ ตอนนี้ครูต่ายก็ถักได้ความยาวตามที่ต้องการแล้วนะคะ ครูต่ายต้องการอก 40 เนี่ย ดังนั้นอันนี้เราก็ต้องหาร 2 หรือ 20 โดยประมาณ เนี่ยนะคะ 20 กว้าง 20 เพราะเวลาเราขึ้นลายแล้วอะค่ะ บางทีมันก็จะหดลงอีก หดไปตามลายนะคะ แล้วก็ได้ 34 ห่วงค่ะ ก็เผื่อกว้างเอาไว้ก่อนดีกว่านะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยเราก็จะมาขึ้นลายกันนะคะ แถวที่ 1 แถวที่ 1 เราก็ขึ้นลายด้วยโซ่ 3 ค่ะ 1 2 3 อันนี้ก็เป็นขอบเป็นริมสุดเลยนะคะ แล้วเราก็มาถัก double crochet 3 ตัวในห่วงเดียวกันนี้นะคะ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 เราจะถักแบบนี้ไปทุกๆห่วงเลยนะคะ double crochet 3 หลักในแต่ละห่วงเนี่ยค่ะ มันก็จะถักในห่วงเนี่ยง่ายมากเลย แต่ถ้าเราต้องมาจิ้มบนโซ่เนี่ย เราต้องค่อยๆจิ้ม อันนี้ครูต่ายขาดเป็น 1 เราต้องมาค่อยๆจิ้ม เราต้องบางลายมันก็จำเป็นต้องขึ้นต้นด้วยโซ่ บางลายมันก็ขึ้นต้นด้วยห่วงได้ เนี่ยนะคะ อันนี้เรามีริมไว้1หลัก แล้วก็3 3 ในแต่ละห่วง ในแต่ละห่วง นี่ก็ขึ้นห่วงใหม่ก็ double crochet 3 มันถักง่ายถักเพลินๆ แล้วก็ลายไม่โปร่งมากนะคะ เราใส่ sport bra ข้างในแล้วเราก็ไม่ต้องใส่เสื้อทับก็ได้ แล้วก็ครูต่ายก็เลือกสีที่มัน earth tone นะ มันก็ใส่ได้บ่อยใส่ได้นานค่ะ ใส่ได้ตลอดทั้งปีเลย หน้าร้อนเราก็ใส่เดี่ยว หน้าหนาวเราก็ใส่ได้อีก แล้วก็มีเสื้อคลุมสักหน่อย นี่นะคะในแต่ละห่วงเราก็ถัก double crochet 3ตัวง่ายไหมคะเนี่ย ดูทีวี ไปถักไปก็เพลินๆ จะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยเราก็ถักไปทุกห่วงเลยค่ะจนกระทั่งมาจบ ห่วงสุดท้าย เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ตอนนี้ครูต่ายก็ถักมาจนใกล้จะจบแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ ถัก double crochet 3ตัวลงในทุกห่วงเลย เห็นไหมคะห่วงตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นโซ่มันก็จะไม่ค่อยสวยแต่ถ้าเป็นห่วงเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นโค้งๆ เป็นลายริมที่โค้งๆมันก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งอันนี้ครูต่ายก็เหลือ2ช่องนะคะ ก็จะทำให้ดูอันนี้ครูต่ายก็จะเก็บรวบไปเลย เก็บปลายด้ายรวบไปเลย ก็ถัก double crochet ปกติ จะรวบไปได้ให้ดูว่าเวลาเราเจอปลายด้ายเราจะจัดการกับมันยังไง ช่องสุดท้ายก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ช่องสุดท้าย ก็ double crochet 3ตัว แต่ว่า พอถึงริมสุดเนี่ยเราจะต้องถัก double crochet ในริมสุดที่ไม่ใช่ในห่วงนะคะ ตรงริมสุดเนี่ยเพื่อที่จะเป็นขอบ อีก1ตัวค่ะใน ก็คือว่าตอนที่เราเริ่มต้นเนี่ยเราก็เริ่มต้นด้วยโซ่3เป็นขอบเห็นไหมคะเนี่ยโซ่3แล้วก็ค่อยถักในห่วง ตอนจบก็เช่นกัน เราก็ถักในห่วงเป็น1 2 3แล้วก็ถักขอบค่ะ ทีนี้ลายแถวต่อไปนะคะเราก็ขึ้นต้นด้วยโซ่1แล้วก็ single crochet ลงในหลักเดียวกับโซ่ แล้วก็ถักโซ่3ค่ะ1 2 3แล้วก็มา single crochet ที่ระหว่าง โซ่3ตรงนี้ค่ะเนี่ย ตรงนี้ค่ะ โซ่3 1 2 3แล้วก็ single crochet มันก็จะเหมือนเป็นห่วงแบบนี้นะคะ1 2 3แล้วก็ single crochet single crochet ที่ระหว่างลายตรงนี้นะคะตรงนี้ single crochet single crochet แล้วก็ single crochet 1 2 3แล้วก็มา single crochet ก็1 2 3 single crochet ถ้าเพื่อนๆอยากให้เสื้อโปร่งเนี่ยนะคะ โซ่3ตรงนี้จะเป็นโซ่4หรือโซ่5ก็ได้นะคะ มันไม่มีผล กับ ลายถัดไปค่ะ แต่ว่าคุณแต่ว่าทึบๆหน่อยมันก็ดี เพราะว่ามันยังไงมันก็มีช่องโปร่งของมันอยู่แล้ว เราจะได้ใส่เสื้อตัวเดียวได้ ไม่ต้องใส่เสื้อทับ 1 2 3 แล้วก็ single crochet 1 2 3 single crochet มันถักได้เร็วมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมีเสื้อใส่ละ มันจะเร็วกว่านี้ถ้า ด้ายของครูต่ายมันลื่นกว่านี้ อันนี้มันก็มีติดติดขัดขัดบ้าง แต่ว่าครูต่ายมีด้ายอย่างนี้เยอะเลยค่ะ ก็เลยต้องเอามาใช้ ที่เยอะเพราะว่าสั่งมาเยอะแล้วก็ มันไม่ได้ จริงๆก็ตั้งใจจะเอามาถักกระเป๋า แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจต้องการเท่าไหร่ก็ ต้องเอามา ดูว่าเราจะเอามาทำอะไรได้บ้าง มันจะได้หมดเร็วๆ แล้วก็จะได้ใช้ด้ายชนิดอื่น แต่ว่ามันก็ไม่เร็วนะคะ มันก็ เป็น texture ที่แปลกดี แต่ว่าปัญหาก็คือว่าแต่สั่งมา2สีว่าจะเอามาใช้ด้วยกัน แต่ปรากฏว่าขนาดเส้นมันดันไม่เท่ากันนะคะ อันนี้มันเล็กกว่า อีกสีหนึ่ง มันก็เลยมาใช้ด้วยกันไม่ได้ มันต้องแยกใช้ มันก็จะเป็นห่วงแบบนี้นะคะ เป็นห่วง แล้วก็เหมือนกับเป็นฐานให้สำหรับที่จะถักลายต่อไป แล้วพอเราถักเนี่ย เราไม่ต้องดูแพทเทิร์นเลยค่ะ เราก็จะจำได้ละ แต่เพื่อนๆคงจะทราบนะคะ เราถักเสื้อบางลายเนี่ย เราต้องคอยดูแพทเทิร์นตลอดเลย อันนั้นนะคุณต่ายว่า มันเสียเวลา แล้วก็ แต่บางลายมันก็ต้องดูอย่างนั้นจริงๆอะค่ะ แต่ว่าลายนี้คือเราถักเพลินๆ แล้วก็ลายแบบ ออกมาก็ดูไม่โบราณด้วยอะค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย มันก็ยังดูเป็นงานแฮนด์เมด เป็นเสื้อถักที่ ไม่เหมือนใคร เรามา จบแถวแล้วนะคะ เราก็โซ่3เหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็ single crochet ที่หลักสุดท้ายค่ะ single crochet บนโซ่นะคะบนโซ่ที่เราเริ่มต้นเอาไว้ตั้งแต่แรกสุดเลยอะค่ะ ก็คือหลักสุดท้ายของแถวที่แล้วนั่นเองก็ single crochet ง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็ โซ่3 1 2 3 แล้วก็พลิกกลับ แล้วเราก็จะมาถักในห่วงนี้นะคะ ถักเป็นคล้ายๆ V stitch อะค่ะ ก็คือถัก double crochet 1 โซ่ 1 แล้วก็ double crochet 1 ถ้าเพื่อนๆต้องการให้โปร่งตรงนี้โซ่ที่คั่นตรงนี้เพิ่มเป็น2ก็ได้นะคะ หรือ3ก็ได้ค่ะ แต่มันโปร่งไง อย่างที่ครูต่ายบอกครูต่ายไม่อยากได้โปร่งขนาดนั้น เนี่ยในแต่ละห่วง เราจะถัก double crochet โซ่1 แล้วก็ double crochet ลงในห่วง เนี่ยนะคะ double crochet 1 โซ่1 ก็ double crochet 1 ในห่วงถัดไปนะคะ double crochet 1 โซ่1 double crochet 1 ในห่วงถัดไป double crochet 1 โซ่1 ก็ double crochet 1 แถว3เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน V stitch เนี่ยค่ะลายมีแค่นี้เอง เดี๋ยวแถว4ก็จะเริ่มซ้ำแล้วนะคะ แถว4ก็จะถักเหมือนแถวที่1ละ แต่ว่าเวลาที่คือลายมันง่ายก็จริงนะคะ แต่ว่าเราถักออกมาเป็นผืนใหญ่แล้วเนี่ยลายมันก็จะสวยเก๋ไม่ใช่สวยแก่ อย่างเงี้ยนะคะ คือเสื้อถักเนี่ย ถ้าเราแมทช์ไม่ดีอะครูต่ายว่ามันดู สูงวัยไปเลยอะค่ะ เราก็ต้องเลือกลายแล้วก็เอาไปแมทช์กับกางเกงยีนหรือว่ากระโปรงที่มัน คือต้องไปแมทช์ให้ดีอะค่ะ ถ้าแมทช์ไม่ดีก็ ชราทันที แต่ถ้าแมทช์ดีเนี่ยมันจะเก๋มากเลย เนี่ยค่ะเพื่อนๆดูลายมันไม่ทึบจนเกินไปเห็นไหมคะ เราก็ไปถักมา จนจบ ตรงนี้เลยนะคะ ตอนนี้ครูต่ายก็ถัก V-stitch เนี่ยแถวที่3มาเนี่ย จนมาถึงช่องสุดท้ายแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะต้องมาจบด้วย Double Crochet เพื่อที่ขอบมันจะได้ตรง ถ้าเราไม่มี double crochet เห็นไหมคะว่ามันจะเว้าๆ เราก็จะต้อง จบด้วย double crochet เพราะว่าตอนที่เราเริ่มต้นแถวเนี่ยเราก็เริ่มต้นด้วยโซ่3ซึ่งมันก็แทน double crochet เนี่ยค่ะ ในห่วงก็ถักไปตามลายของมันแต่ขอบเนี่ยก็จะต้องมี double crochet เพราะว่า ตอนที่เราเริ่มต้นไว้ก็เช่นกัน เนี่ยก็มีขอบ อันนี้ก็อยู่ในห่วง อันนี้ก็เป็นอยู่นอกห่วงเป็นขอบเป็นริมของมันแบบนี้นะคะ เนี่ยลายมีแค่นี้เองแล้วก็ถักซ้ำๆไป ทีนี้ครูต่ายจะวัด ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าตอนแรกที่ครูต่ายขึ้นมาเนี่ย20 นิ้วเนี่ย พอถักไปปุ๊บเนี่ยตอนนี้เหลือ19 นิ้ว เนี่ยลายนี้ ก็จะหดเหลือ19 นิ้ว หลังจากที่เราเริ่มต้นลายไป ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเผื่อเอาไว้สัก 3-4 นิ้วเอาไว้ก่อนนะคะ แต่บางลายหดเยอะกว่านี้เลยนะคะ จนแบบใส่แล้วมันพอดีตัวเกินไป เนี่ยนะคะ เสร็จแล้วพอแถวต่อไป เราก็จะเริ่มทำซ้ำเหมือนแถวแรกแล้วนะคะ ก็คือโซ่3 1 2 3 แล้วก็ถัก double crochet 3ตัวลงใน ห่วงตรงกลาง V stitch ตรงนี้ค่ะ double crochet 3ตอนที่เราเริ่มต้นเนี่ยเราถัก double crochet 3ลงในห่วงที่เราเริ่มต้น แต่ว่าต่อไปแถวถัดๆไปเนี่ยเราจะถักไปในตรงกลางของ V stitch แทนนะคะเนี่ย ตรงที่เป็นโซ่1อะค่ะ double crochet 3แบบนี้ไปเรื่อยๆ เนี่ยนะคะ ตรงโซ่1ของ V stitch นะคะ เราก็ถัก double crochet ไป3ตัว ในนี้อีก3ตัว เราจะต้องถักลงไปที่เป็นโซ่1นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยพอเป็นช่องตรงนี้ไม่ใช่นะคะ ต้องมาตรงนี้เนี่ยต้องเป็นที่โซ่1โซ่1 นี่นะคะถักมาเรื่อยๆจนจบแถวแล้วก็แน่นอนว่าจบแถวเนี่ยเราก็จะต้องจบด้วย double crochet ตรงนี้ให้ตรงกันแล้วก็จะขึ้นเป็นห่วงเป็นโซ่3ในแถวถัดไปแล้วก็จะซ้ำไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ครูต่ายก็ถักมาจนถึง V stitch สุดท้ายแล้วนะคะเราก็ถักไปตามปกติค่ะ Single Crochet 3 เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมาถัก Double Crochet ครูต่ายพูดผิดอันนี้ Double Crochet 3 นะคะแล้วก็ต้องมาจบด้วย Double Crochet ที่เป็นขอบอีก1หลัก อันนี้ V stitch สุดท้ายนะคะ ก็ Double Crochet 3 1 2 3 แล้วก็ Double Crochet ที่เป็นขอบ เนี่ยนะคะเนี่ยแถวนี้มันก็จะซ้ำกับแถวที่1ละ ต่อไปแถวถัดไปก็จะต้องถักห่วง ตรงนี้ค่ะก็จะซ้ำกับแถวที่2ก็โซ่1แล้วก็พลิกกลับ แล้วก็ single crochet ที่หลักแรก แล้วก็โซ่3 single crochet ลงระหว่างตรงนี้นะคะ ก็โซ่3 1 2 3ก็ single crochet ลงไประหว่างตรงนี้ ก็จะเป็นห่วง 1 2 3 single crochet 1 2 3 single crochet นี่นะคะมันก็จะเป็นห่วง แบบนี้ เพื่อนๆก็ถักมา จน สุดตรงนี้เลยนะคะ single crochet ตัวนี้ก็จะต้องไปอยู่บนโซ่ตัวที่3ของตัวนี้นะคะ ตอนนี้ครูต่ายก็จะทำห่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ก็โซ่3แล้วก็ single crochet เราจะลงตรงนี้ก็ได้นะคะ จะลงตรงนี้ก็ได้แต่ว่าให้สวยเนี่ยเราก็ไปลงที่ขอบเลย เนี่ยค่ะเพื่อที่ตรงนี้เขาจะได้ตรงค่ะ แล้วก็ขึ้นต้นด้วยโซ่3แถวนี้เราก็จะเป็น V stitch แล้วนะคะ โซ่3แล้วเราก็ถัก V stitch ลงไปในห่วง V stitch ลงไปในห่วงนี้ ก็เป็น double crochet 1โซ่1แล้วก็โซ่1ค่ะแล้วก็ double crochet 1แถวนี้ก็จะเหมือนแถวนี้เลย มันซ้ำแล้วนะคะ อย่างนี้ก็ V stitch double crochet โซ่1แล้วก็ double crochet double crochet 1โซ่1 double crochet 1 double crochet 1โซ่1 double crochet 1เพื่อนๆก็ทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ พอ V stitch เสร็จเนี่ย ต่อไปก็จะต้องเป็นแถวนี้แล้วค่ะ ก็จะเป็น double crochet 3เนี่ยซ้ำไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นช่วงลายที่2 เสร็จช่วงลายที่2แล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นช่วงลายที่3แล้วก็ต้องเริ่มเหมือนแถวนี้นะคะ 1 2 แล้วก็ 3 1 2 แล้วก็ 3 แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็ถักไปจนจบแล้วตรงนี้ก็จะต้องจบด้วย double crochet นะคะ เนี่ยค่ะเนี่ยพอลายออกแล้วจะสวยเห็นไหมคะ ยิ่งพอเราถักเสร็จนะคะ เราดึงให้เข้าล็อก ที่เราถักไว้ย่นๆบ้าง อะไรบ้างเนี่ย มันก็จะสวยนี่ก็จะให้เพื่อนๆดูลายว่า เนี่ยค่ะ ลายง่ายๆ ถักเร็ว แต่มันก็สวย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปถักมาให้ได้ไซส์ตามที่เราต้องการเลยนะคะ